ขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ล้อลอยแล้วนะครับ ต้องเอาแม่แรงขึ้นให้สุดเลยครับ
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders.
ครับเป็นเรื่องนะครับ โอ้ย ติดโอ้ โอ้ยบัง บันไดไปซะแล้ว อืม ตรงนี้มันค้ำนะครับ บันไดไปซะแล้ว ล้อลอยทั้งสองนะครับ โอ้ย ต้องหาหินอะไรมาหนุนตรงนี้ โอ้ย ไม่น่ามาเลยนะครับ ครับ เดี๋ยว เอาหินมาลอง ล้อรถทั้งสี่ล้อด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะใช้โฟร์วิวนะครับ น้อยไปเปล่า โอ้ จะบาดยางหรือเปล่า เอ้ย นี้เอาก้อนหินมาลองครับเดี๋ยวจะถอยหลังนะครับดูจะไปได้หรือเปล่านะครับ ประตูทางนี้เปิดไม่ได้ต้องเข้าทางโน้นนะครับ หาอะไรมาลองแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ มีทางเดียวต้องหาอุปกรณ์มาขุดดินตรงนี้ออก เอ่อไม่รู้ มีอะไรตรงท้ายรถมั่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองหาดูนะครับ โอ้ย แย่ หาอุปกรณ์ได้แค่ไขควงอันเดียวนะครับโอ้ยแย่เลย ลองดูครับ มันเล็กไปนะเนี่ย โอ้โห สงสัยต้องได้เปลี่ยน บันไดใหม่แน่เลยงานนี้ แย่ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับ หนักอยู่ตรงนี้ครับค้ำ โอ้ ยังไหวนะครับอุปกรณ์ขุดไม่ work สงสัยต้องเปลี่ยนแผน ขุดได้ก็ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่าต้อง เปลี่ยนแผน เอาแม่แรงมาลองปีกนก ยกขึ้นแล้วก็ เอาหินเอาดินอะไรมาลอง ตรงนี้นะครับ ครับอุปกรณ์แม่แรงนะครับเดี๋ยวต้องหาหินมาลองนะครับ ว้าย มีหินแถวไหนได้มั่งเนาะนี่ ว้าย เออโอ้ย โอ้หนัก ว้าย นี่ครับด้ามต่อแม่แรงในชุดเครื่องมือที่เขาให้มา เอาหินมาลองแม่แรงนะครับ แล้วก็แม่แรงมาค้ำที่ปีกนก นี่ก็จะเสียบเข้าไปในรู ก็ทำการหมุนนะครับ แล้วก็นี่จะมี ตัวบล็อกที่ใช้ขันน็อตล้อนะครับก็มาเสียบเข้ากับด้ามตรงนี้ เนี่ยครับ เอารูตรงนี้เสียบเข้ากับด้ามตรงนี้แล้วก็หมุน เนี่ยครับ ก็จะสามารถหมุนสองมือได้สบาย ได้สบายเลย เดี๋ยวตอนหมุนอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับเดี๋ยวจะหมุน เพื่อยกปีกนกล้อหน้าขึ้นนะครับ ขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ล้อลอยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาแม่แรงขึ้นให้สุดเลยครับ ติดอะไรวะ อ๋อ ตอนนี้ผม เข้าขับสี่ไว้อยู่นะครับ ล้อไม่ได้อาจจะไม่ฟรี เดี๋ยวจะเอาขึ้นจนสุดนะครับเอาหินมาลงแล้วก็ จะได้ขุดตรงโน้นเพิ่มเอาดินมาลงนะครับ พอดีแล้วครับ ไอตัวบล็อก ขันน็อตเนี่ย ปลายมันแหลมก็เดี๋ยวใช้ขุดดินตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นอีกนะครับ ขึ้นให้สุดเลยครับ โอ้ยเหนื่อย นี่ครับเวลา ยกแม่แรงต้องใช้สองมือมือหนึ่งจับตรงนี้ อีกมือหนึ่งจับตรงบล็อกนี้ก็หมุนควงไปนะครับ ก็จะยกแม่แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนยกไม่ได้ถ่ายนะครับ สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาหินก้อนนี้มัด โอ้ยหนัก โอ้ย เอาหินก้อนนี้มาลองล้อตรงนี้แล้วก็ไปขุดดินมานะครับ เดี๋ยวตอนหินมาโดนตรงนี้ก็ ซวยเลย นี่แหละนะ ขับรถไม่ดู <laughs> ไม่ได้มานานนะไม่นึกว่าใครจะมาทำร่องตรงนี้ไว้ โอ้ย บันได ไปหมดเลย ไม่ work นะครับที่ต้องหาหินที่มัน ก้อนเล็กกว่านี้มาใส่นะครับมาลองนะครับ แล้วก็ไปขุดดินตรงโน้นนะครับ เอาออกก่อน หรือไม่ก็ ขูดตรงนี้ออกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ สามารถใช้หินก้อนนี้ลงไปได้ โอ้ไม่ work นะครับเดี๋ยวหาหินใหม่มาเดี๋ยวไปโดนแม่แรง เป็นเรื่องไง โอ้ย โอ้ย เป็นเรื่องแม่แรงหลุด ดีที่ยังเอาหินก้อนนี้มาลองไว้หน่อย เดี๋ยวต้องขึ้นใหม่ครับ โอ้ ล้อยังลอยอยู่เป็นคืบเลยนะครับ โอ้ยพอดีตั้งเอียงไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวขึ้นแม่แรงใหม่อีกนิดนึงนะครับ ว้า หมดแรงครับ โอ้ เอาหินมาลองเอาหินมาลองล้อไว้แล้วครับ เออเดี๋ยวตรงนี้ต้องมาลองอีกหน่อย แล้วก็จะขุดดินไม่ให้มันชันมากไป แล้วก็ เฉือนดินแถวนี้ออก ให้มัน slope หน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ยก่อนอื่นเดี๋ยว โอ้ยตอนนี้น่าจะ ห้าทุ่มแล้วมั้ง โอ้ย สู้ครับ ไม่อยากเรียกกู้ภัยให้ให้อายเขา <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเราต้องช่วยเหลือตัวเองดูก่อน ก่อนที่จะรบกวนเขานะครับ ให้เขา ไปช่วยคนที่อุบัติเหตุเร่งด่วน มากกว่าดีกว่าเรายังพอ ลองดูก่อน นะ ครับ หิน รองล้อแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ ใช้ ปลายของบล็อกขันน็อตล้อเนี่ยครับ ขุดเอาดินที่มันค้ำเฟรมแล้วก็บันไดออก แล้วก็มาลงตรงนี้ไม่ให้มันชันมากจนเกินไป ดูซิว่าจะขึ้นได้เปล่านะครับ เดี๋ยวตอนขุดอาจไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวจะลงมือขุดจริงๆจังๆแล้วอาจไม่ได้ถ่ายนะครับ ครับตอนนี้ก็ เอาแม่แรงออกแล้วนะครับ จะมีหินนะครับที่มัน หนุนล้อขึ้นมานะครับ ขึ้นมาได้ประมาณคืบกว่าๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้ ปลายของบล็อกขันน็อตล้อนะครับที่แหลมๆนะครับ ขุดดิน ที่ค้ำเฟรมแล้วก็บันไดออกนะครับ เออ เดี๋ยวตรงนั้นต้องเอาออกอีกสักหน่อยละ แล้วก็จะ ใช้โฟร์วิวถอยหลังขึ้นนะครับ ดูจะไปรอดหรือเปล่า เนี่ยครับ รอดตัวไป เนี่ยครับตรงนี้เป็นร่องเป็นหลุม ตรงนี้เป็นคันดิน เนี่ยพอ ล้อหน้าพอขึ้นคันดินมาล้อหน้าก็ลงร่องเลย ปกติตรงนี้ไม่เป็นแบบนี้ครับไม่ได้มานาน ไม่ได้มาหลายเดือน ไม่นึกว่าใครจะมาขุดร่องไว้ตรงนี้ส่วนคันดินตรงนี้มีอยู่แล้วครับเพียงแต่ตรงนี้มันไม่เป็นร่องแบบนี้ เนี่ยครับ โฟร์วิว บางทีถ้า มีคันดินมาค้ำเฟรม ล้อ ห้อยล้อลอยบางทีก็ไปไม่ได้นะครับ โชคดีมีอุปกรณ์ บนรถพร้อมนะครับทั้งแม่แรง เนี่ยอุปกรณ์ แม่แรง ตัวบล็อกขันน็อตล้อ ปลายสำหรับเสียบ สำหรับหมุนแม่แรงกรณีที่เปลี่ยน กรณีขึ้นเพื่อเปลี่ยนล้อนะครับแต่ถ้าต้องใช้ความยาวก็เนี่ยจะมีอุปกรณ์ ตัวต่อเพิ่มความยาวนะครับ ฮะรอดตัวไป นึกว่าต้องเรียก หน่วยกู้ภัยซะแล้ว เหนื่อยครับ ห้าทุ่มกว่า ติดตั้งแต่สามทุ่ม โอ้ พระเจ้า เดี๋ยวต้องดัด ต้องดัดไอตัวยึดบันไดหน่อยนะครับแล้วก็ บันไดเดี๋ยวลองดัด ลองแต่งดูถ้าไม่สวยก็คงต้องเปลี่ยนใหม่ก็ไม่กี่ตังค์ ไอตัวยึดบันได งอเลยครับบันไดก็งอ โชคดีครับที่ถังน้ำมันไม่เป็นไร นะครับ โชคดีที่ถังน้ำมันไม่เป็นไรแล้วก็เกียร์ เนี่ยครับขับรถกลางค่ำกลางคืนก็ดูให้ดีๆหน่อยครับก็ไม่มั่นใจก็ลงจากรถไปดูก่อน บางทีเราเคยมา วันเวลาเปลี่ยนไปก็พื้นที่ก็อาจจะเปลี่ยน ตรงนี้ผมมาก็เคยขับขึ้นไปอยู่บ่อยๆอันนี้นึกยังไงไม่รู้มา ขุดร่องไว้ พอโผล่หน้าขึ้นไปก็ล้อหน้าก็มุดลงทันทีเลยโอ้โห ดีหม้อน้ำไม่ไปกระทุ้งพื้น คือถ้าคันดินไม่มาค้ำเฟรมกับบันไดไว้ก็ ถ้าพุ่งต่อไปก็ หม้อน้ำก็กันชนก็อาจจะไปชนกับไอ้คันดินอีกตัวอีกคันหนึ่งนะครับ เหนื่อยเสียงอาจจะดูเหนื่อยหน่อยครับ เนี่ยครับ ยังไงก็ขับรถกลางค่ำกลางคืนก็ระมัดระวังหน่อยกันนะครับ แค่นี้แหละครับก็ไปแล้วครับ <laughs> เหนื่อย
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always